สวัสดีค่ะ
พี่เนย
เราจะมาคุยเรื่องการสอบเข้าเตรียมวิศวะค่ะ ของพระนครเหนือกับโคเซ็นค่ะ ว่าต้องสอบยังไงบ้าง
หรือมันต่างกันยังไงถูกไหม
ใช่
นะครับ
คำถามแรกที่เขาถามกันเข้ามานะคะ คือการสอบเตรียมเข้าวิศวะพระนครเหนือมีวิชาอะไรบ้างคะที่จะต้องสอบ
อืม อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็น basic ทั่วไปแน่ๆอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะเลยนะครับแต่ว่าที่มันจะไม่เหมือนที่อื่นเลยก็คือเป็นพื้นฐานวิศวกรรมเครื่องกลพื้นฐานวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วก็พื้นฐานวิศวกรรมโยธาคือไม่ว่าเราจะสมัครสาขาไหนนะครับแม้กระทั่งหนูสมัครสาขาเดียว มันจะต้องสอบหมด
แล้วเกรดเฉลี่ยในการ สอบเข้าเตรียมวิศวะพระนครเหนือนี่มีเกณฑ์ยังไงคะ
เอ่อมันมันอยู่ที่รอบนะครับปกติพระนครเหนือจะแบ่งเป็นสามรอบหลักๆนะครับรอบแรกจะเป็นรอบเรียนดีนะครับเรียนดีน้องต้องเกรดสามจุดสองห้า สี่เทอมเอ่อส่วนรอบสองเขาจะเรียกว่ารอบ port รอบส่งนวัตกรรมแข่งขันนวัตกรรมอะไรต่างๆอันนี้ สองจุดห้า นะครับแล้วก็รอบตรงนะครับรอบตรงก็คือสอบสอบช่วงเดือนมีนาคมของปีถัดไปของม สามนะครับก็จะใช้ประมาณ สองจุดห้า เหมือนกันครับเอาเอาง่ายๆว่า สามจุดสองห้า แล้วก็ สองจุดห้า สองจุดห้า แบ่งเป็นสามรอบแต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องผ่านรอบหนึ่งไปสอบรอบสองนะมันไม่เหมือนโคเซนนะครับ มันเป็นรอบๆไปไม่ติดรอบหนึ่งก็ไปสอบรอบสองใหม่ได้
แล้วโคเซ็นมีการสอบวิชาอะไรบ้างคะที่เน้นหลักสูตรวิศวกรรม
โคโคเซนพี่พี่พูดถึงรอบสอบก่อนแล้วกันเนาะโคเซนจะไม่เหมือนกับเตรียมวิศวะไทยเยอรมันนะครับโคเซนมันจะต้องสอบถ้าถ้าเป็นลาดกระบังสอบสามรอบ คำว่าสามรอบของพี่คือน้องต้องผ่านรอบหนึ่งถึงจะผ่านไปสอบรอบสองได้ ต้องผ่านรอบสองถึงไปสอบรอบสามได้นะครับนี่คือโคเซนลาดกระบังก็จะแบ่งเป็น เอ่อวิชาที่ต้องสอบในรอบแรกก็คือตามระบบเอ็มวิทเลย คณิตฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับน้องผ่านการคัดกรองรอบหนึ่งเสร็จไปสอบรอบสองก็จะมีตัดชีวะออก นะครับเหลือคณิตฟิสิกส์เคมีแต่ว่าจะไม่มี choice แล้วเติมคำตอบอย่างเดียวนะครับจะอาจจะมี choice บ้างนิดหน่อยแล้วก็บวกภาษาอังกฤษเข้ามานะครับเอ่อพอผ่านรอบสองเสร็จก็จะเป็นรอบสามเนี่ยคือสอบสัมภาษณ์นะครับเป็นสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษกับเซนเซนะครับอาจจะต้องมี portfolio แสดงตัวตนนิดนึงว่าทำไมเราอยากเป็นวิศวะนะครับ อ่าแล้วก็แถมนิดนึงก็คือโคเซนลาดกระบังจะมีสาขาคือมีวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กนะครับแล้วก็เป็นแมคคาทรอนิก นะครับเตรียมวิศวกรรมสามตัวเนาะส่วนบางมดนะครับบางมดสอบสองรอบรอบแรกคือเอ็มวิทเหมือนกันเนาะ อ่าแต่รอบสองเนี่ยบางมดจะไม่มีไม่ได้ไม่ได้สอบคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรแล้วมันจะเป็นสองวิชาวิชานวัตกรรมอันนี้เป็นวิชาใหม่ต้องหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้มันคล้ายๆพื้นฐานวิศวะของไทยเยอรมัน แต่ว่าเขาจะแยกเลยว่า เขาจะมีสาย bio นะครับสาย automation แล้วก็เป็น smart smart architect หรือเป็น smart เกี่ยวกับพวกการเกษตรนะครับเขาจะถามความรู้เกี่ยวกับสามสายนี้ด้วยนะครับแล้วก็นวัตกรรมต่างๆมันจะค่อนข้างเฉพาะทางมากอีกส่วนหนึ่งคือสอบปฏิบัติสร้างยากสิ่งประดิษฐ์
ยากไหมคะ โอ้โห
จะมีโจทย์มาอย่างเช่นโจทย์ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นต้องการสร้างโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับที่รับน้ำหนักได้เท่านี้ มันก็จะเป็นโจทย์แนวเชิงวิเคราะห์ตรรกะในการเอาความรู้ทางวิศวกรรมมาแก้ปัญหาอันนี้จริงๆมันก็จะมีสอนอยู่ในหลักสูตรของพวกพี่อยู่แล้วเวลาน้องมาเรียนกันตั้งแต่ม หนึ่ง ม สองอะไรเงี้ยหรือม สามนะครับเราจะมีสอนปฏิบัติพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็จะได้ทักษะพวกนี้อยู่อยู่แล้วนะครับนะครับ
แล้วน้องๆที่จะสมัครเข้าโคเซ็นนี่ต้องใช้เกรด
โคเซ็นโคเซ็นอาจจะดูอ่าอาจจะดูเป็นรวมบวกรายวิชาครับรวมก็คือเกรดเฉลี่ยรวมต้องสาม สี่เทอมนะครับแล้วก็คณิตวิทย์อังกฤษต้องสามมันจะต้องดูหมวดที่มันเป็นอยู่ในใบปพหนึ่ง หลายๆคนชอบเอามาบวกเองแล้วก็มานั่งหาเองอันนี้อาจจะไม่ใช่เนาะชัวร์สุดจะต้องไปดูไปปพหนึ่ง แล้วก็แอบบอกนิดนึงเนาะก็คือน้องที่ เอ่ออยู่มสามแล้วสอบไม่ติดมสี่มาสอบได้ไหมนี่โดนถามบ่อย อันนี้ไม่ได้ครับแต่ไทยเยอรมันได้นะเตรียมวิศวะไทยเยอรมันได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าโคเซ็นอาจจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาจะมีการคัดกรองน้องๆก่อนแล้วก็ดูปีการศึกษาเลย
แล้วการสอบสัมภาษณ์โคเซ็นนี่เขาจะถามอะไรบ้างคะ
เอ่อถ้าเป็นโคเซ็นลาดกระบังใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่
หรือทั้งโคเซ็นทั้งไทยเยอรมันที่จริงพูดรวมได้เลยนะ
ได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นโคเซ็นหรือไทยเยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่แน่นอนหนึ่งคือเขาอยากรู้ว่าน้องอยากเป็นวิศวกรจริงๆเพราะสิ่งที่ยากที่สุดของการเรียนโรงเรียนพวกนี้คือมีโดน retire สองคือเป็น project based learning project based learning ก็คือการเรียนไปต้องมีการฝึก ทำโปรเจกต์ด้านวิศวกรรมเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับน้องที่อยากเป็นวิศวกรจริงๆมีตัวตนที่ชัดเจนเนาะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เขาถามเนี่ยเขาจะถามว่าทำไมถึงอยากเรียนวิศวะทำไมถึงอยากเป็นวิศวกรรู้จักที่นี่ได้ยังไง รวมถึงจะเรียนไหวไหมอะไรแบบนี้พี่ว่าคำถามมันแอบใกล้เคียงกับม หก ที่สอบสัมภาษณ์รอบหนึ่ง ที แคส นะครับเนาะแต่ความแตกต่างของพระนครเหนือกับโคเซ็น ที่ยิ่งชัดหน่อยก็คืออาจจะเป็นว่าโคเซ็นมันเป็นโรงเรียนแบบอินเตอร์เนาะมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักแต่ถ้าไทยเยอรมันพระนครเหนือเนี่ยมันอยู่ที่ว่าน้องสมัครสาขาอะไรที่เป็นปกติ อี พี เนาะ ถ้าปกติก็ภาษาไทย อี พี ก็ภาษาอังกฤษ
แล้วการทบทวนเนื้อหาหลักสูตรวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีคณิตใช่ไหมคะสำหรับการสอบคัดเลือกเข้าคณะวิศวกรรมของพระนครเหนือควรทำยังไงบ้าง
อืม อืม ครับ ก็คือเข้าเตรียมวิศวะ
ใช่ค่ะ
เตรียมวิศวะพระนครเหนือแล้วก็เตรียมวิศวะโคเซ็นเอ่อ
ใช่
ถ้าเตรียมวิศวะพระนครเหนือเน้นที่ที่จริงอ่ะคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะมันมันเรียนส่วนใหญ่มันเรียนคล้ายๆกันในการสอบทุกที่อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าเอ่อสิ่งที่อาจจะต้องเน้นของพระนครเหนือคือด้านคำนวณ นะครับแล้วก็พวกวิชาพื้นฐานวิศวกรรมต่างๆเพราะว่าถ้าน้องรู้ตรงนี้มันจะได้เปรียบเยอะเพราะมันไม่ใช่เนื้อหาที่มต้นเรียนกันทั่วไปนะ มันเป็นมหาเนื้อหาที่แบบ คนไม่เรียนไม่รู้อะ เพราะฉะนั้นคนที่เรียนแล้วรู้เนี่ยมันสอบเนี่ยมันได้เปรียบกว่าเอ่อแต่โคเซ็นเนี่ยมันจะอยู่เป็นรอบเลยอันนี้พี่ต้องพูดเลยว่ารอบแต่ละรอบเน้นไม่เหมือนกันเลยรอบแรกของโคเซ็นเนี่ยมันเนื่องจากมันสอบแบบ เอ็ม วิท ภายใต้ระบบ เอ็ม วิท เอ็ม วิท หลายผู้ผู้ปกครองหลายท่านก็อาจจะค่อนข้างรู้จักมันอยู่แล้วว่า มันเป็นโรงเรียนที่เน้น เอ็ม วิท ก็คืออาจจะเน้นเข้าแพทย์เป็นหลักเพราะฉะนั้นชีวะยากมาก นะครับน้องที่อยากเข้าวิศวะไม่ชอบชีวะอยู่แล้วแหละ ถูกไหมครับแต่ว่ามันก็ต้องสอบเนาะแต่พอรอบสองอาจจะง่ายขึ้นก็คือมันจะตัดชีวะออก แต่มันต้องเรียนเติมคำนะครับแล้วก็เรื่องสัมภาษณ์เราต้องมี port ต้องมีโปรเจกต์ก็จะดีมากนะครับเหมือนการมีโปรเจกต์มีโครงงานมี port เนี่ยมันทำให้อาจารย์เขามั่นใจแล้วน้องคนนี้มันเตรียมตัวมา เด็กคนนี้เตรียมตัวมาว่าอยากเป็นวิศวะแล้วอันนี้มันก็จะ ค่อนข้างขี่กว่าคนที่ไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ประสบการณ์ที่พี่ค่อนข้างจะติวน้องเข้าได้ได้เยอะพอสมควรนะครับ
แล้วพี่คิดว่าข้อสอบของมจพกับโคเซนนี่มีความยากลำดับไหนคะ
ถ้าเทียบเอาเอาแบบเทียบกับโรงเรียนเช่นเตรียมเข้าเตรียมอุดมหรือว่าก็คือตามความเห็นพี่ใช่ไหม
ใช่
เอ่อถ้าเอาพระนครเหนือก่อนถ้าเป็นคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยพี่ว่าไม่ได้แตกต่างกับการสอบเข้าโรงเรียนชื่อดังทั่วไป แต่มันแค่จะยากตรงที่มันต้องไปสอบวิชาพื้นฐานวิศวกรรมแต่ถ้าโคเซนเนี่ย รอบแรกเอ็มวิทเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะครับมันยากระดับระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการคิดวิเคราะห์เชิงการทดลองอะไรเยอะ ส่วนรอบสองมันเป็นการออกข้อสอบโดยอาจารย์จากวิศวกรรมโคเซนนะครับเพราะฉะนั้นมันยากอยู่แล้ว ถ้าโคเซนพี่รู้สึกว่ามันก็แอบขี่ พระนครเหนืออยู่นะครับแต่ว่าตัวทั่วไปพอมันยากเนี่ยน้องๆที่อยากเข้าโคเซนเนี่ยพี่จะรับเกรดมันถึงเตรียมวิศวะไทยเยอรมันเนี่ยพี่จะให้สมัครทั้งสองที่ มีเหตุผลนะก็คือว่าน้องสามารถสอบไทยเยอรมันพระนครเหนือก็ได้ในรอบเรียนดีช่วงตุลานะครับพฤศจิกาหนูไปสอบโคเซนรอบหนึ่งตุลาสอบ รอบเรียนดีไทยเยอรมันนะครับพฤศจิกาไปสอบรอบหนึ่งโคเซนแต่โคเซนหนูผ่านรอบหนึ่งไม่ใช่ว่าหนูจะได้เรียนแล้วไง หนูก็ต้องมาลุ้นรอบสองอีกถูกไหม แต่ว่าถ้าหนูติดรอบเรียนดีพระนครเหนือหนูสามารถยืนยันสิทธิ์ให้หนูมีที่เรียนในการเรียนเป็นเตรียมวิศวะได้เลย หนูก็ยืนยันสิทธิ์พระนครเหนือไปก่อนแล้วก็ไปลุ้นสอบรอบสองและรอบสามโคเซนอีกทีนึง มันก็เหมือนเป็นแผนสำรองที่พี่คิดไว้ให้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็คืออยากให้ไปสอบแหละอยากให้สอบหมดทั้งโคเซนและพระนครเหนือ แล้วค่อยมาเลือก เอาง่ายๆว่าทำตัวทำตัวหล่อทีหลังนะ อย่าเพิ่งหล่อตอนแรกนะพยายามสอบให้เยอะมีประสบการณ์สัมภาษณ์เห็นไหมเพราะว่าอย่างที่พี่บอกรอบเรียนดีพระนครเหนือมันมีสัมภาษณ์ไง น้องก็จะได้ฝึกสัมภาษณ์ port ตัวเองก่อนที่จะไปเจอรอบสามโคเซนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ถูกไหมคำถามที่เตรียมมานะครับก็เดี๋ยว อี พี หน้ามีอะไรมาถามก็ น้องเนยก็เรดิสคำตอบเอ้ยคำถามมาไม่ใช่คำตอบมาคำถามมา
ได้เลยค่ะ
นะครับก็ที่มีความสนใจในการอยากจะเตรียมตัวเพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมวิศวะนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยเยอรมันหรือเตรียมวิศวะโคเซนนะครับก็สามารถติดต่อพวกพี่ได้นะครับตามช่องทางข้างล่างนะครับเป็นเบอร์โทรพี่ก้องนะครับแล้วก็เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้พี่เนยนะครับก็สวัสดีครับ
ค่ะ